สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผม วันนี้เราจะมาเปิด TD 12 Dimension เปิดแล้วแหละ ก็ใจร้อนไปหน่อย แล้วก็ EB-07 ของ Oracle กันดูนะครับผม ก็เนื่องจากแอดมินใจร้อนไปหน่อยก็ทำการเปิดไปแล้วลืมถ่าย ก็ขออภัยด้วย ยังไงก็ดูแล้วกันอันนี้ชุดของมันแน่นอน เป๊ะ100%อ่ะ เอาอันที่แกะก่อนแล้วกัน ก็เป็น TD นะครับผม Dimension ก็มี 50 ใบ สามารถเล่นได้เลย มาดูกันเลย อ่ะ ตัวหน้ากล่องให้ตัวนี้มา นี่หุ่นยนต์สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไคเซอร์ครับผมตัว break ride นั่นเอง มีความสามารถในการเตะการ์ดด้วยดีมากเลย แล้วก็ตัวเริ่มก็จะเป็นแบบ Forerunner นะครับผมเป็นตัวรวมร่าง ตัวนี้เคยออกมาแล้วในบล็อก8ก็เก็บก็เรียกเอาหุ่นยนต์ต่างมิติ4ใบเข้าสู่ soul แล้วก็ Superior Ride เป็นหุ่นยนต์ต่างมิติเกรด3ใน1ตัวตอนที่ van เราเป็นเกรด2นั่นเอง แล้วก็ draw trigger จะให้เป็น trigger เสถียรนะครับผมก็มี draw trigger ไม่มี text แล้วก็มี critical trigger เมื่อเอามันออกจาก soul vanguard บวก 3,000 ก็อย่างละ 4 4 4เนี่ย แล้วก็ heal trigger แล้วก็ stand trigger โดย trigger ทุกใบจะติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติหมดเลยนะครับผม และนี่ครับผมตัวตี 10,000 ของหุ่น Dimension ตอนนี้ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติด้วยนี่ ตัวนี้ก็ อยู่ถ้าอยู่ในถอดมันออกจาก soul บวก 3,000ไว้ ride เป็นเกรด1เนาะแล้วเวลาเราเกรด3ก็ถอดออกจาก soul ได้ ตัวนี้ตัว 8,000 ธรรมดาครับผมเกรด1ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้เมื่อถอดถ้ามันเอาแบบมันอยู่ใน soul ถอดมันออกจาก soul ถ้าตีฮิตคว่ำ1จั่วครับผม ตัวนี้ก็เคยออกมาแล้วเมื่อก่อน ก็เมื่อตีฮิตชี้1ตัวบวก 3,000อันนี้ก็ตัวตีหมื่นธรรมดา ตัวนี้ counter blast 1ใบครับ บวก 4,000 ให้ vanguard ให้1ตัว ก็ต้องติดชื่อถึงจะบวกได้ ตัวนี้ดีมากเลย กล่องให้กล่องละใบเอง เมื่อเบรกเมื่อไม่ใช่เมื่อ break ride สิคล้ายๆ skill break ride แหละ เมื่อ ride เมื่อมีตัว ride ทับมัน unit นั้นบวก 5,000 ครับผมเดี๋ยวจะมีตัวใช้ของมันก็ใช้กับ ไดยูชะร่างแรกก็ได้นะ ก็บวกพลังเลย ตัวนี้ตัวตี 12 ให้1ใบ ตัวนี้ counter blast แล้วชี้พลังเป็น ให้มา แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นเกรด3ก็จะเป็น ไดยูชะร่างแรกครับผมที่บอกก็ยังใช้ได้อ่ะและในชุดนี้จะมีการ์ดพิเศษแถมให้มา2ใบเป็นการ์ดฟอยล์ด้วย การ์ดใบแรกคือ Commander Laurel นี่ เป็น skill ที่เก่งมาก เมื่อ van ตี hit อะไรก็ได้ rest 4ตัว แล้วก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เคยออกมาแล้วในชุดเก่า แล้วไม่ฟอยล์ตอนนี้เป็นฟอยล์ด้วยฟอยล์ดีกับตอนที่ออกมาใน CD อีกสวยมาก แล้วก็ ตัวนี้มาจากชุด FC02 เป็นการในอนาคตให้มาใช้ก่อนนะครับผมก็ มีความสามารถที่ดีมากก็คือเอาอันแรกก่อนเนาะก่อน limit break นี่ ความสามารถก่อน limit break นี่ ก็บอกว่าเมื่อตัวนี้โจมตีพลังโจมตีถึง 15,000 บวก1 cri นั่นเองจนจบการต่อสู้เลย แล้วก็ limit break เลือก rear guard หุ่นยนต์ต่างมิติหนึ่งใบในชื่อเข้าสู่ soul และค้นหาเกรด3ที่ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติหนึ่งตัวมา ride ในสภาพ stand เป็นการ superior ride นั่นเองครับกันเล่นกับอนาคตกันพวกเมกาโคโลนีอะไรได้อย่างนี้ ก็เป็น promo 2ใบที่ให้มาในชุดครับผม มาต่อไป มาเปิดกล่อง EB07 กันเลย อ่ะ07 ใช่หรือไม่ ไม่แน่ใจเลขแล้วใช่โอ้เกือบ งงงกับเงือกครับ เงือกมัน06ใช่ละใช่ละนี่เปิดสดๆเลย จึ๊บ ในกล่อง Dimension จะเป็นออกแดงๆดำๆนะครับผม ลืมบอกมันไม่มีตัวอย่าง หลักการทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ก็ข้างหลังก็มีการ์ด โฆษณา นี่ก็การโฆษณาตำหน่ายที่ไหน งานแข่งประจำปี นี่ ติดตามชมการ์ตูนหนังสือสารไมเธอนี่การ์ดใหม่ที่บอกบัดดี้ไฟเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูเร็วๆนี้ แล้วก็ปลายเดือนนี้ครับผม CP 13 เจอกันแน่นอน การ์ดฟอยล์ชุดนี้ เดี๋ยวมี8 clan เนี่ย CP 13บอกเลย อ่ะ เอาการ์ดในชุดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวใบอื่นข้ามไปก่อน ใบนี้ครับก็จะเป็นในชุดนี้จะมีของ Oracle ที่ออกซับ ชุดใหม่ออกมาก็จะเป็นชุดเมกัสติดชื่อเมกัสนะครับผมกับติดชุด Battle Sister นี่มีติดชื่อสองสายเลย ก็จะ break ride ตัวนี้จะเป็นของเมกัสครับผมก็เป็นสายประมาณว่าทายถูกบวกพลังทายถูกบวกคีอะไรอย่างนี้ ก็ชุดนี้จะออกซับค่อนข้างเยอะครับ ก็นี่และตัวนี้ที่ทุกคนหากันอยู่ในบล็อก8ดูลู เป็นตัวเริ่มที่ดีเลยได้จั่วด้วย นี่ครับพวกนี้เมกัสนี่เห็นไหมมี Battle Sister ด้วย แล้วก็จะนี่มันจะผสมกันระหว่าง Battle Sister กับเมกัสครับผม ก็จะมีการ์ดเก่าๆกับการ์ดใหม่ผสมกันไป ใครที่ตามหาการ์ดเก่าในบางชุดไม่ได้ ก็ หาจากในนี้ได้นี่อย่างลักเบิร์ดอย่างนี้โรเซนเมกัสอย่างนี้มีแน่นอนนี่ แล้วก็พวก trigger ของสาย Battle Sister มาอีกหนึ่งชุดแล้ว ก็ Battle Sister ก็จะเป็นสายหนึ่งของ Oracle ที่มีมาก่อนหน้าเมกัสจริงๆเมกัสติดชื่อเมกัสก็มีมานานแล้วครับ ก็มันยังไม่ได้ถือว่าไม่ได้เล่นติดชื่อเต็มตัวก่อนภาค3นะมันมาเล่นติดชื่อเต็มตัวตอนภาค3ก็ประมาณนี้ และชุดนี้จะมีการ์ดพิเศษให้3ใบเลย ก็ใบแรกจะเป็นของ Dark Irregular ทุกใบจะมาจาก FC 02หมดเลยนะครับผมก็เป็นฟอยล์ทุกใบเลย ใบแรกเป็นของ Dark Irregular มีความสามารถที่ดีมากเลย บอกว่า Limit Break เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard ของคุณมี soul 10หรือมากกว่า หรือมากกว่าจนจบการต่อสู้นั้น unit นี้บวก10,000และคู่แข่งห้ามเอาเกรดหนึ่งขึ้นมาการ์ดโหดร้ายมาก soul blast หนึ่งครับ แล้วก็ tag act ครับผม soul blast หนึ่ง soul blast หนึ่งการ์ดเกรดศูนย์เท่านั้นด้วย และ soul charge สองความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งครับผมนี่ ถือว่าเล่นกับโดลีนก็เป็นตัวที่โหดมากอ่ะ ตัวนี้ของ Oracle ก็นี่ตัวนี้ก็เป็นสายเมกัสเหมือนกัน skill มี 2 อย่างครับผม Limit Break Counter blast หนึ่งทำนายการ์ดของคุณหนึ่งใบ แสดงการ์ดใบบนสุดของ เราแสดงการ์ดใบบนสุดของกองคุณ การ์ดนั้นที่มีชื่อตรงกับการ์ดที่คุณทำนายไว้นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือคุณและ unit นี้บวก 5,000 จนจบ turn ถ้าเราทายถูกได้จั่วด้วยเป็นไงล่ะ และ skill call ใน turn ของคุณ ถ้า vanguard คุณมี4ใบบนมือ unit นี้บวก 2,000 นี่ตี13,000ได้ด้วย ตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้เอามาเล่นเองเลยชอบมาก ก็จริงๆมันเป็น break ride ของสาย มังกรผนึกแหละนี่เห็นไหมมังกรผนึกเพลิงโลกัน ก็ skill ไม่มีอะไรมากครับผม Limit Break 4เมื่อ unit ที่ ride ทับ unit นี้ unit นั้นบวก10,000แล้วก็ retire rear guard ของคู่แข่ง2ใบ แล้วก็เปิด4ใบบนสุดของกองการ์ดเลือกเกรด2ไม่เกิน2ใบ เลือกเกรด2ไม่เกิน2ใบจากที่เปิดดูทั้งหมด และ call ลง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันจากนั้นสลับกองครับผม ก็นี่ เป็นความสามารถที่แบบเอามายิงยิงเนาะสายมังกรผนึก แล้วก็ auto ข้างล่างครับ เมื่อ unit โจมตีสามารถ ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าคู่แข่ง unit นี้บวก2,000ก็ตี13,000เองตามสไตล์ของตัว break ride เนาะมันจะตีขึ้น13,000ได้ ก็ เป็นการ์ด3ใบที่ออกมาในชุด ที่ให้มากับชุด EB-07 ครับผม ยังไงก็ทั้งสองชุดนี้ก็มีขายตามร้านการ์ดทั่วไปแล้วครับผม ถ้าสนใจก็ ลองหาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้า ติดตามแล้วก็กด subscribe นะครับผม แล้วก็ฝากเพจ Vanguard Fight Thailand ด้วยครับผม เราจะมีของที่ออกมาใหม่ให้ดูกันอย่างนี้ตลอด แล้วก็จะมีคลิป battle คลิปโปรไฟล์ แล้วก็คลิป special ต่างๆ ให้ดูกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม และสองคลิปนี้รับรองจะมีการคลิป battle ออกมาแน่นอนในไม่นานนี้ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม